ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่ากรุงเทพเราเนี่ยมีปัญหามลพิษที่น่าสนใจมากแต่ว่าไม่ค่อยจะมีใครมาเล่าให้เราฟังว่า กรุงเทพเรา หรือทั้งประเทศไทยเรานั้นมีส่วนทำให้เกิดภาวะโลกร้อนสักกี่เปอร์เซ็นต์ของโลกเมื่อสักครู่เราบอกว่าที่อเมริกาเนี่ยหนึ่งในสี่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เรามีปัญหาโลกร้อนฝนตก ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงตกผิดฤดูกาลทำไมอากาศมันจึงร้อนผิดปกติน้ำทำไมถึงแห้งน้ำทำไมถึงท่วมรวดเร็วอย่างนั้นเนี่ยมาจากนี่แหละครับการสร้างให้เกิดภาวะโลกร้อนอเมริกาเป็นผู้ร้ายในเรื่องนี้เนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของไทยเรา ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อย่างกรุงเทพมหานครนะคะใช้พลังงานเยอะมากที่สุดแล้วค่ะในเมืองไทยนะคะ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งประเทศนะคะเรามีประชากรประมาณ สิบสอง ล้านคนนะคะแล้วก็ใช้ในสัดส่วนเกือบจะครึ่งหนึ่งแล้วนะคะของประเทศที่มีประชากร หกสิบสอง ล้านคนและแน่นอนว่าปัญหาหลักเลยของคนกรุงเทพนะคะก็คือปัญหารถติดค่ะเมืองใหญ่ๆของโลกนะคะก็จะเป็นแบบนี้
ในกรุงเทพมหานครเนี่ยเนื่องจากว่ามีคนอาศัยอยู่ประมาณสิบกว่าล้านคนนะครับแล้วก็มีการใช้รถยนต์ค่อนข้างสูงมากประมาณห้าล้านห้าแสนกว่าคัน เพราะฉะนั้นปัญหาในเรื่องของการเกิดมลภาวะซึ่งมีผลกระทบโดยตรงกับปัญหาโลกร้อนเนี่ยก็คือการ ใช้รถยนต์ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็ยังมีปัญหาในเรื่องของการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ออกมา ซึ่งจากตัวเลขที่เราสำรวจเนี่ยประมาณเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของปัญหาในเรื่องของการเกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งมีผลโดยตรงนะครับต่อการเกิดปัญหาโลกร้อน เรื่องที่สองก็คือว่าเนื่องจากการใช้ พลังงานไฟฟ้าเนี่ยก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่มีการใช้พลังงานไฟฟ้าสูงมากนะครับทั้งในตึกอาคารสำนักงานทั้งในบ้านหรือแม้แต่ตามถนนหนทางที่มีแสงไฟเนี่ยซึ่งในปัจจุบันก็ยังพบว่าปริมาณการใช้ไฟฟ้าการประหยัดไฟก็ดีหรือแม้แต่อุปกรณ์นะที่ใช้เช่นหลอดไฟประหยัดพลังงานเนี่ยก็ยังถือว่ามีจำนวนเปอร์เซ็นต์ที่ค่อนข้างน้อยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นปัญหาหลัก ส่วนเรื่องที่สามก็คือว่าประชาชนส่วนใหญ่คนไทยหรือคนที่อาศัยอยู่ในกรุงเทพมหานครเนี่ยส่วนใหญ่ยังไม่ไม่มีความเข้าใจหรือตระหนักนะครับในเรื่องของปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยว่าส่งผลกระทบต่อการเกิดภาวะโลกร้อน
กรุงเทพมหานครมีนโยบายอะไรที่ทำไปแล้วแล้วก็กำลังจะทำบ้างคะ
จริงๆที่ได้ทำไปแล้วเนี่ยนะฮะหลักๆเลยก็คือนโยบายทางด้านสิ่งแวดล้อมโดยตรงกับนโยบายในเรื่องของการประหยัดพลังงานหรือพลังงานทางเลือกผมยกตัวอย่างในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยหลังจากที่เราได้มีการสำรวจนะครับปริมาณพื้นที่สีเขียวแล้วก็มีการปลูกต้นไม้เนี่ยอย่างน้อยปีละหนึ่งล้านต้นมีการเพิ่มปริมาณพื้นที่สีเขียวนะครับประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มีสวนสาธารณะเพิ่มขึ้นประมาณ สิบ แห่ง เมื่อเทียบกับเมื่อ สอง ปีที่แล้วเนี่ยมีอยู่แค่ สิบสี่ แห่ง ตอนนี้มีประมาณ ยี่สิบ กว่าแห่ง เรื่องที่สองที่ได้มีการทำแล้ว เพียงแต่ว่าอาจจะต้องทำต่อเนื่อง แล้วก็อาจจะยังไม่เห็นผลเรื่องการให้ความรู้กับระบบการคัดแยกขยะที่เรียกว่า รีไซเคิล นะซึ่งเรื่องนี้จะช่วยเยอะมาก เพราะว่าปัญหาหลักของกรุงเทพมหานครก็คือว่าทุกวันเนี่ยคนกรุงเทพอย่างน้อยเฉลี่ยหนึ่งคนนะครับมีขยะประมาณเกือบหนึ่งกิโลนะแปลว่า วันหนึ่งเนี่ยมีขยะประมาณเกือบหมื่นตันทุกวันนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้สิ่งที่เราทำก็คือว่าถ้าเราสามารถที่จะคัดแยกขยะได้เนี่ยก็สามารถนำขยะที่รีไซเคิลกลับมาใช้ได้ใหม่ กับอีกส่วนหนึ่งก็เป็นการประหยัดในเรื่องของพลังงาน ประหยัดในเรื่องของการที่จะลดค่าใช้จ่ายในเรื่องของการฝังกลบด้วย ซึ่งอันนี้ไม่นับว่ามันมีผลนะครับที่ส่งผลกระทบถึงปัญหาเรื่องโลกร้อนด้วยนะครับ
สำหรับกรุงเทพมหานครสำหรับคุณอภิรักษ์โดยเฉพาะนะคะปัญหาโลกร้อนนี่อยู่ในแง่ของความสำคัญนี่มีความสำคัญสักอันดับที่เท่าไหร่คะของเรื่องต่างๆที่จะต้องแก้ไขในกรุงเทพมหานคร
คือจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของแนวนโยบายที่เราได้มีการสำรวจความต้องการความจำเป็นนะครับอย่างที่คุณวินารัตน์ถามเมื่อสักครู่นี้จริงๆแล้วมันมีสามเรื่องที่คนกรุงเทพเนี่ยอยากให้ให้ผู้ว่าอยากให้ทางกทมเนี่ยแก้ไขมากที่สุด เรื่องที่หนึ่งคือปัญหารถติดนะครับเรื่องที่สองคือเรื่องความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ซึ่งก็รวมทั้งอุบัติเหตุเรื่องอาชญากรรมนะครับเรื่องความรู้สึกปลอดภัยยิ่งช่วงหลังเนี่ยมีปัญหาเรื่องระเบิดด้วยนะครับเรื่องที่สามก็คือเรื่องปัญหาสิ่งแวดล้อมแต่ว่าสามเรื่องนี้ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่ที่สุด ทุกครั้งที่เรามีการสำรวจเนี่ยก็จะพบว่าสามเรื่องนี้นะฮะเกี่ยวข้องโดยตรง นี้ที่ผ่านมาเนี่ยในการแก้ไขปัญหาเนี่ยนโยบายของเทพมหานครก็ดีเนี่ยเราก็ทำอย่างน้อยทั้งสามเรื่องนี้ไปพร้อมๆกัน เพียงแต่ว่าเรื่องต่างๆเหล่านี้มันไม่ได้มีการนำมาเชื่อมโยงให้เกี่ยวข้องกับปรากฏการณ์ในเรื่องโลกร้อน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเป็นปัญหาที่สะสมมานานหลายสิบปี นะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าวันนี้นะครับถึงเวลาที่คนกรุงเทพทุกคนจะได้มีส่วนร่วมนะครับในการที่จะลุกขึ้นมาแก้ไขปัญหาเนี่ยจริงๆแล้วก็จะช่วยในเรื่องของคุณภาพชีวิตนะฮะของคนที่อาศัยอยู่ในกรุงเทพมหานครในวันนี้ด้วย คนส่วนใหญ่เวลาได้ยินเรื่องโลกร้อนเรื่องก๊าซเรือนกระจกเนี่ยมักจะนึกว่าเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์นะฮะมักเป็นเรื่องที่เห็นในสารคดีแล้วก็คิดว่ามันจะเกิดขึ้นในอีก สิบยี่สิบ ปีข้างหน้าเพียงแต่ว่าถ้าเรารู้สึกอย่างนั้นเราไม่เริ่มทำด้วยกันพร้อมกันในวันนี้ปัญหาเหล่านั้นเนี่ยมันก็ยิ่งรุนแรงมากยิ่งขึ้น
อย่าไปรอรัฐบาล อย่าไปรอเจ้าหน้าที่รัฐ อย่าไปรอว่าจะมีงบประมาณมาช่วยเราถึงจะเริ่มทำหรือว่าจะต้องรอให้รัฐบาลทำโฆษณารณรงค์ออกทีวีติดป้ายเราถึงเชื่อ เพราะว่าไม่จำเป็น สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราเรียนรู้ได้ ว่าสังคมนี้ถ้าเราช่วยกันคนละไม้คนละมือ ก็จะสามารถทำให้บรรยากาศเนี่ยน่าอยู่มากขึ้น
ลองไปฟังเยาวชนนะคะว่าเขาคิดยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะในชีพจรโลกกับ เอ็น เจ ค่ะ
เรื่องโลกร้อนเป็นเรื่องที่ใหญ่มากๆนะคะ เป็นเรื่องอันดับต้นๆที่นอกจากประเทศไทยแล้วเนี่ยโลกทุกประเทศควรจะหันมาให้ความสนใจเป็นอย่างยิ่ง
ส่งผลกระทบทั่วโลกเลยค่ะ ไม่จำเป็นจริงๆอะค่ะ ก็ไม่ควรเปิดไฟทิ้งไว้ หรือว่าช่วยกันปิดไฟสัก ห้า นาทีต่อวันเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ควรจะออกมาตรการนะคะ ช่วยรณรงค์ให้คนช่วยกันประหยัดไฟอะค่ะ ใช้พลังงานน้อยลงค่ะ
อยากจะให้ทางรัฐบาลช่วยเออทำนโยบายเกี่ยวกับโลกร้อนให้แบบว่ามีการช่วยกันรณรงค์ในการปิดไฟทำกันต่อเนื่องไปเรื่อยๆโลกจะได้ไม่ร้อนแล้วก็จะได้ช่วยกันประหยัดด้วยค่ะ
รัฐบาลเคยเคยมีโครงการว่าให้ดับไฟ สิบห้า นาที ก็อยากจะให้คือว่าโครงการนี้ก็เป็นโครงการที่ดีนโยบายที่ดี เพราะฉะนั้นเราก็อยากจะให้รัฐบาลทำโครงการนี้สืบเนื่องต่อไปแล้วก็พัฒนาโครงการไปเรื่อยๆค่ะ
และก่อนจากไปครับวันนี้มีสารคดีเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องการผลิตไฟฟ้าด้วยถ่านหินที่โรงไฟฟ้าแม่เมาะนะครับเขาบอกว่ามีวิวัฒนาการที่น่าสนใจฉะนั้นพาไปดูครับ และช่วงนี้คุณวีนรัตน์กับผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ปัจจุบันตัวเลขล่าสุดเนี่ยถ้าพูดถึงเป็น Energy นะฮะก็คือจำนวน unit เนี่ย น่าจะขึ้นไปถึง สองแสน กว่า สองแสน ล้าน สองแสนกว่าล้าน unit นะครับ ซึ่ง ถ้ากลับไปดูว่าผลิตด้วยเชื้อเพลิงอะไรเนี่ยนะฮะมันก็จะมีทั้ง แก๊สธรรมชาติทั้งถ่านหินทั้งน้ำทั้งน้ำมันนะฮะ ตัวถ่านหินเนี่ย ตัวเลขล่าสุดเนี่ย จากถ่านหินประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ การใช้เชื้อเพลิงถ่านหินที่นี่ต้นทุนเนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกับแก๊สแล้วเนี่ยต่ำกว่ากันมาก นะครับต้นทุนที่นี่เนี่ยตกประมาณห้าสิบสตางค์ต่อการผลิตไฟหนึ่งหน่วยหรือหนึ่งยูนิต นะครับแก๊สเนี่ยขณะนี้น่าจะเข้าไปถึงบาทห้าสิบบาทหกสิบแล้ว นะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าที่นี่สามารถที่จะผลิตได้มาก ค่าเฉลี่ยของต้นทุนในการผลิตไฟฟ้าก็จะลดลง นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยที่นี่ก็ถือว่าเป็น แหล่งยุทธศาสตร์สำคัญอันหนึ่งในการที่จะควบคุมเรื่องของราคาค่าไฟฟ้าในประเทศนะครับ
ถ่านหินเป็นพลังงานจากฟอสซิลที่มีปริมาณสำรองมากกว่าเชื้อเพลิงชนิดอื่น และใช้ได้นานกว่าร้อยปี มีกระจายอยู่ทั่วทุกภูมิภาคของโลก สามารถป้อนสู่ตลาดได้ทุกจุด ปัจจุบันมีการพัฒนาเทคโนโลยีที่เรียกว่า เทคโนโลยีถ่านหินสะอาด หรือการพัฒนาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำเหมือง การจัดการถ่านหิน และการใช้ประโยชน์ถ่านหิน โดยให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ในระดับที่สามารถยอมรับได้ แต่มีประสิทธิภาพและประหยัด ซึ่งเทคโนโลยีถ่านหินสะอาด แบ่งออกเป็น เทคโนโลยีก่อนการเผาไหม้ ระหว่างการเผาไหม้ และหลังการเผาไหม้ โรงไฟฟ้าแม่เมาะเป็นแหล่งผลิตไฟฟ้าที่มีความมั่นคงสูงและต้นทุนต่ำ เนื่องจากมีแหล่งถ่านหินอยู่บริเวณใกล้เคียง และมีปริมาณสำรองใช้ได้นานถึง ห้าสิบ ปี ปัจจุบันโรงไฟฟ้าแม่เมาะเป็นกำลังผลิตไฟฟ้าหลักของภาคเหนือ และสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้มากถึง สองพันสี่ร้อย เมกะวัตต์
เรา ใช้ระบบการบริหารจัดการที่เป็นสากล นะครับ อย่างที่หลายท่านคงรู้จักก็คือเราใช้ระบบ ไอ เอส โอ หนึ่งสี่พันหนึ่ง ระบบเฝ้าระวังนะครับ ซึ่งเราเรียกว่าสถานีตรวจวัดคุณภาพอากาศนะครับ รอบกผแม่เมาะ เราจะมีอุปกรณ์นะครับในการกำจัดซัลเฟอร์ไดออกไซด์เนี่ยนะครับ เราเรียกว่า เอฟ จี ดี นะครับ ภาษาอังกฤษก็คือ Flue Gas Desulfurization อุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยนะฮะก็จะทำหน้าที่ในการกำจัดซัลเฟอร์ไดออกไซด์ได้ถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ยเราเชื่อว่าเราดูแลได้อย่างดีแล้วยั่งยืนด้วย